เช้านี้มีไส้กรอกชีสนะคะ ให้กับเด็กๆโอ้ยนั่งรอเลยไปเตรียมตัว ไปเร็ว เตรียมตัวขึ้นบ้านเร็ว ไปพี่มาขึ้นบ้านก่อนเร็ว ขึ้นบ้านเลย พี่มาขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้านเลยครับ บ้านพี่เมย์อยู่ไหน โอ้ช่วงฤดูใบไม้ผลิบ่มันล่นหลายแท้ อ่ะพี่เมย์ขึ้นบ้านเลย อ่ะสีตาขึ้นบ้าน เร็ว เร็ว โอเค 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 นี่นะคะ คือบ้านเด็กๆก็จะมีที่กันยุง มีมีที่แบบตียุง แล้วก็พัดลม ไฟ แล้วก็กล้องด้วย อ่ะ ปิดก่อน เดี๋ยวเด็กๆออก เอาเซ่ น่ะถ่ายกินนะน้ำลายย่อยวะเด้อเอ้ย เรื่องของกินนี่ไว้ใจมือกับซิตาโรด ไอ้ ให้ชี้ก่อน นะชี้จะกินยากได้ปะนี่ชี้ต้องคำน้อยๆ ของชี้อ่ะ เดี๋ยวชี้กินก่อนนะลูก ว้ายฮอทดอก เอาของมือ <laughs> เอามือ อ่ะพี่ชี พี่ชีจ๋า พี่ชี บ่กินนะบัดนี้ เดี๋ยวเขาก็สวบนานเขาอยากกินจอย เขากินอยากกินของเจ้าของบ่รู้แล้วบัดนี้ หมดแล้วของพี่เมื่อ นี่ของพี่ชี <laughs> หนาใหญ่เอ้ยอ่ะลูก โอเค โอเค บ๊ายบาย หมดแล้ว พักเลย ตอนกลางวันก็ให้นอนพัก ไม่ต้องให้พักเลยนะลูก บ๊ายบาย ฝันดีครับ รักพี่เมื่อกับพี่ชีมากๆนะ จุ๊บๆ อืม อืมไปคนเก่ง ไป